สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานพอสวยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับผม ติดตามพ่อเซียนครับ FC ครับ สูตรสามตัวบนนะครับเนาะบ่ถือบ่เอาเงินสั่นว่าครับ FC ครับผมของพ่อเซียนนะครับด้วย FC กะก่อนที่เข้าไปชมคลิปก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางนะครับเนาะแนวทางของพ่อเซียนสูตรสามตัวบนครับ FC ครับบ่มีลางครับอืมนะครับเนาะอ่าอย่างว่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์อ่ากดติดตามเอาไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามานะครับเนาะเดี๋ยวขอต่อสายหาพ่อเซียนจะเข้าก่อนครับ FC ครับผม
โอ้น้ำ
น้ำท่วมมันผู้แห่นี่เครื่องแข็งหมด
ว้าตัวเกือบเป็นไปแล้วนี่เนาะพ่อเนาะ
ปะโท
กูดิแห่ป้านหนองบวมแสนมันเป็ดเบิดแล้ว
โอ้ โอ้
โอ้
อืม
โอ้น้ำท่วม
น้ำท่วมดิพ่อ
เด็กน้อย น้ำท่วมแล้วน้ำท่วมซากมากของสะพานเนี่ย
โอ้ เออ โอ้มองสะมองข้อสะพานน่ะ
มองข้าสะพานโรงเรียนน่ะ
โอ้อืม
โอ้น้ำ
เหมือนว่าเบิดชิปตัวนี้ไปว่าได้
โอ้ยพอแล้ว
อืมเออทั้งทั้งหน้ากับเละเพราะทั้งหน้าบ่พออืม
โอ้ยทางหน้าบ่ต้องพูดถึงหรอก
เออไม่ต้องพูดถึง
เออ เออ เข้าไปบ่ได้เลยแล้ววะที
อืม
อืม
หน้าได้ก็จะเพียงถ้ายืนเพียงถ้ายืนเพียงกันแท้กับเพียงหัวเขาเนาะ
ว้าว
ผมเนาะ
อืม
สวัสดีครับผมสวัสดี
อืม
FC ทุกท่านครับผมเนาะ
ครับผมนะ
มันตกตั้งแต่สองทุ่มเนาะ
เอา
มือว่านเนี่ย
เอามา
อืม
โอ
ติดตาม
สองทุ่มฮอด้
อืม
ตีห้าครึ่งแล้ว
พอเสียนเนาะ
โอ้อืมอืมสูตรบน
อ่ะ
สามตัวบน
สูตรเงินล้าน
สูตรเงินล้านสามตัวบน ครับพี่ซีครับผม
เฉพาะสามตัวบนเท่านั้น
ครับผม อืม
พ่อเสี้ยนครับผม
เอ่อ ไม่ต้องกลับอีกต่างหากอ่าแต่ขักบ่ขักเนาะอืม
เอาไปบ่หอดบ่ถึง
อ่า
น้ำท่วมห้างพี่น้อง
ครับผม
ตั้งกล้องข้างห้างเลย
เออ
อ่า
เอาข้างทางเลย
อ่า
โทรถามอืมเป็นยังไงพองวดนี่เฮา
ติดต่อ
เอาเลขที่บอกสิบสองบ่
เอ้า
หืม
มันเป็นยังไงพอเฮ็ดคักแล้วบ่อืม
เลขมาสองตัวเดียว
โอ
หืม้
อืม
บางหนึ่งเลขมาสองสองอยุมันออกสองออกสี่หกอยุมันเนี่ย
คือสอง
เออ
เลขตัวกันสี่หกมามันออกหกเจ็ดมาเนี่ย
เออ
อ่า
โอ้งวดว่างหันน่ะ
อืม
อืม อืม
เลขออกมาสองมันออกสองศูนย์มันมันออกสองแปดมันเลขล้างไปออกเลขล้าง
เออ
อ่า
อืม
สี่สองศูนย์มันก็ออก
อืม
มันก็ออกสองแปดแหละ
เออ
โอ้
บาดมันจับเบิ้งแล้วเลขมันงวดก่อนมันออกสามหกบ่มาล่ะ
เออ
ครับ
สามหกบาทนี่มันหกมันยั่งมันบ่ล่ะ
อืม
บาทนี้ เอากระเลขเอาเลขหกมันต้องอยู่ใน เลขหกวันมันสีหนีตัวนี้
เออ
ครับผม
คำด่ามันสิออกหลักสองแบบนี้
อ่า
เออ
บาดนี้มันออกหกบาดนี้มันสิมาหลักหนึ่งบาดนี้ เลขมันสิสลับหลักเลย
โอ้ เออว่ามันสิสลับตำแหน่งบัดเนี่ย
เออ
อืม
บาดนี้งวด งวดนี้มันออกต่ำเนี่ยบาดนี้
โอ้
เรียกว่าได้ออกสูงเนี่ยออกต่ำ
โอ้มันลงมาตีพ่อบงวดนี่
นะ
มันลงมาข้างล่างบ่หรือจังไหน
มันออกต่ำแล้ว
โอ้มันออกต่ำซื่อๆ
เออ
แต่ว่าบ่ได้ลงข้างล่าง
บ่แล้วเลขบนแล้ว
โอ้
เลขบน เลขบนพี่น้อง
โอ้สามตัวบนครับพี่ครับผม อืม
เลขลงต่ำแต่ว่าขึ้นบนคือเก่า
เออ
เออเป็นเลขบนนะเลขบางหนึ่งมันออกหกบ่ล่ะ
เอา
เออ
อ่า
มันออกหลักหก
อืม
งวดก่อนมันออกหลักสาม
เออ
อืม
ก็ยังมาแล้วเลขจันทร์หลักสามบ่ท่านเขายักเทียก็ยังมาแล้ว
อืม
อืมเอา
เออ
ครับผม
งวดนี้หลักหนึ่งมันเข้าไปแล้ว
ครับผม
หลักหนึ่งมันเข้ามาแล้วที่สิบสิบหกก็เลย
อืม
มันที่เข้าหลักหนึ่งอีก
อ่าทางเดินของเหล็กเนาะพอเนาะ
ไอ้ทางเดิน
อืม
บัดนี้มันออกหลักพอจะมันออกหลักหนึ่งวันหน้ามันจะออกหลักแปดบัดนี้
โอ้
เออหลักสิบของมันสิเป็นแปด
อ่า
งวดนี้มันมาหลักหนึ่งมันออก มันออกศูนย์มันออกศูนย์จากเทียแล้วศูนย์สามเทียแล้ว
อืม
ศูนย์ศูนย์สามศูนย์สี่
ครับ
ศูนย์สามสองเทียศูนย์สี่เทียหนึ่ง
อ่า
บาดนี้เลขหลักหนึ่งว่าท่านเขาบัดนี้
อ่า
เลขที่ออกได้คือวันแม่ของชาติ
โอ้
เลขที่ออกได้เลขสามตัวมันมี <coughs> ศูนย์หนึ่งสอง
ปาดโทษ
พันว่าเขาเงิน เขาเอาว่าเลขออกสิบสองล้านไหม
หือ
วันว่าเขาเขาไปบอก เขามาบอกว่าเลขออกสิบสองล้านได้ว่าสัน
เลขออกสิบสองล้าน
เออ
เอาที่เป็นสั่น
เอาเขาเขามาบอกเนาะ
ครับผม
อืม
เขามาบอก เขามาบอกแล้วผลถ้าเห็นแรก้เขาเลย
โอ ครับ
อ่า
ที่แรกได้มาเลขมาสองหนึ่ง
เออ
อ่า
เห็นไปมาสองหนึ่งเลขมันสองหนึ่งมันเคยออกจากเทียนะเลข
โอ
ตามที่เบิ้งสถิติมาก
้ เออ
อ่า
เลขสองหนึ่งไม่เคยออกจากเทียเด้
ครับผม
เฉพาะบนไม่เคยออก
เออ
จะกลางบ่แน่
โอ
อ่าสอ้งหนึ่งตีพ่อ
มันบ่ออกโดนละบัดที่พ่อนี่
สอง ฮะ
มันบ่ออกโดนละบัดที่สองหนึ่งสองนี่
หนึ่งสองมันออกตั้งมันมันมันนั่นมันออกตั้งงวดก่อนเด้มันออกตั้งปีไก่นี่เด้
โอ้ ออกสองหนึ่งน่ะ
อืม
เออแปดหนึ่งสองเนี่ย
โอ้
อืม
อืมอืมบัดนี้มัน
งวดนี้เฮ็ดมาเลยมันเลยมาสองหนึ่ง
เออ
อ่า
ไปเบิ่งแล้วมันก็เลยว่าบ่ออกดอกเพื่อน
โอ
น่ะ
้
มันสิออกวันแม่แห่งสัตว์
โอ้
โอ้คนอาจจะลืมเลยดิ
โอ้ คนมันลืมมาได้นี่ ตัวนี้
น่าคือจังสองแปด
อืม
วันแม่แห่งชาติสิบสอง
ลืม
เออ
อย่าลืมนะออกร้อยเอ็ด
โอ้
โอ้
อืม
อ่า
ร้อยเอ็ดมันเป็นหยังร้อยเอ็ดมันมีหนึ่งวะ
โอ้แม่นแล้วพ่อ
อ่า
อืม อืม
ธรรมดามันสิออกหนึ่งศูนย์หนึ่ง
เออ
โอ้
แต่ว่ามันออกไปว่าได้
โอ้
มันต้องออกศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสอง
เท่านั้น
อืม
ตอนนั้น
อืม
อ่า
กลับบ่พ่อโตดบ่
เลขตัวนี้
เออ
ห้ามซื้อเลขยี่สิบเอ็ด
โอ้
เออ
เลขยี่สิบเอ็ดยี่สิบสาม
บ่มี อืม
อ่ายี่สิบเก้า
โอ้
เลขเลขสองหนึ่งบ่ออกแค่เทีย
โอ้
แต่ออกหนึ่งสองออกได้
โอ
ออกได้
้
อาเซีย
อืม อืม
อืม
เพราะว่า <laughs> เพราะว่ามันสิบสองสิงหา
โอ
ครับผม
มัน้ว่าแล้วว่า
เออ
อ่า
อ่า มันสิออกย้อนสอนเฮา
โอ้วังหันมันบอกอ่ะ
โอ้ ดังคักหลาย
เออมันแม่งคำนานบ่ออก
อืม เออ
มันไปออกเลขผุนหกเจ็ดผุน
อ่า
เออ ออกอันข้อสอหกเจ็ดได้
ออกพศของมันแหละ
อืม
ก็ยังบอกเขาพอไหวแล้วเนี่ยถ้าเบิ่งเรียกพศมันสิออก
เออ โอ้
มันสิออกกลางพรรษา
ครับ
ว่าท่านดูโตท่านไก่
อืม
มันสิออกพศไม่ได้ระวังเรียกพศห้ามทิม
เออ
อืม
อืม
มันออกอีหลีเห็นมัน
เออ
ผมจำความไว้ว่าก็พอไว้ไปได้เบิดเนี่ย
โอ้
อ่า
ครับผม อืม
ตั้งแต่มันออกไอ้ไอ้ยังเก้าสามศูนย์เก้าสาม
อืม ตาผลมานะ
หาเก้าสามเนี่ย
เออ ครับผม อืม
ผมยังว่าเลยไปเบิ่งเลยเลข เลขหกเจ็ดเนี่ยมันสิออกกลางพรรษา
โอ
โอ้
อืม
มันกลางว่าจะเขาพรรษา
เออแมนแมนครับผม อืม
แม่นแม่น
แต่บัดนี้พ่อเรียกว่าสิบสองมันบออกวังหัน
เออ
อืม
อ่า มันต้องออก
ธรรมดาดูวันนี้มันจะออกสิบสองนี่มันบ่ออก มันสิบ่ออก
เออ
มันสิบ่ออกกันยาเนี่ย
โอ
โอ้
้ อืม
วันที่หนึ่งกันยาเลขสิบสองต้องออก
โอ้
โอ้
ผม อืม
ปาดโทษ
อืม
ธรรมดาตัวนี้
ครับผมอืมต้องให้ออก
เออต้องออกให้ได้
เออ ต้องออกให้ได้วันที่หนึ่งกันยา
มันต้องหนึ่งกันยาเลขสิบสองนี่ต้องออกได้
ครับ
อืม
เพราะว่าฝันคาเขาว่า เขาพาไปเบิ้งเลข
อืม
โอ้
เขาถือสิบสองล้าน
โอ
ครับ
เล้ขออกศูนย์หนึ่งสอง
โอ
โอ้้
เขาพาไปเบิ้งจ้อย
เออ โอ้
ก็เลยศูนย์น่ะบักบูไส้น่ะบักบูไส้มามันสิออกจังดีสนอก
อืม
โอ้
สิบสองมันสิออกเลยคอยถือมาเลยคอยออกมันออกมาแล้วว่าสันมันออกื
อ ม
นี่แหละที่ฮอดนี่แหละว่าสัน
เออ
ผมมาตัวกูไล่สนอก
อ่า
อืม
เขียนเลขบักที่แรกเลยเขียนเลขมาได้สองหนึ่ง
อืม
ศูนย์สองหนึ่ง
เออ
ครับผม
บ้านนี้มาเบิ่งแล้วเอ้ามันบ่แม่นตัวนี้ว่ามาเขามาฝันเกี่ยวมามันล่ะ
อืม
เพราะว่ามันบ่ออกดอก มันสิออกสิบสองมันบ่ออกสองหนึ่งมันสิออกสิบก็ยังบอก
อืม
เจ้าเหล่านี้ว่าซั่น
เออ
เลขสองหนึ่งมันบ่ออกบนจักเทีย
โอ
อื ม
อืมแต่ว่าศูนย์หนึ่งสองนี่ โอกาสเป็นไปได้สูงมันว่าพออืม
เอ้าเลขมันมาแปดหนึ่งสองมันออกมาแล้วเด้
เออ
อืม
อืม
วังหนึ่งมันเลขก็มาแปดหกเจ็ดเด้
อืม แม่นแม่น
ธรรมดาวังหนึ่งมันขันมันมาแปดมันต้องแปดหนึ่งสอง
เออ
แต่มันออก มันก็เอา <coughs> แปดหกเจ็ด
เออ
อ่า
เห็นว่าล่ะ
เออ
หกมันเป็นน้ำหนึ่ง
โอ้
อืม
อืม
เจ็ดมันเป็นน้ำสอง
ครับ
เออ
ธรรมดามันที่ออกแปดหนึ่งสองเนี่ย
โอ
เออ
้
ตามที่เบื้องมาเลยตามที่
ครับ อืม
เบื้องตำรามาเนี่ย
อืม
บัดนี้เลขว่านี่ เลข เห็นเลขจับคู่แล้ว เลขสิบสองมีอยู่ เลขสิบสองสองหนึ่งเลขศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์แล้วมันมา
อืม
ว่าง่ายๆเลขไม่หกแต้ม
โอ้
ตามที่เบิ้งสูตร
ครับ
จับคู่มานี่มันหกแต้มมันมีสิทธิ์ออกหลายร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม เออ
เพราะว่าเลข <coughs> เลขมันมาจั่งสั่น
ครับ
อ่าถ้าเลขมาสี่คู่นี่ คือห้าสิบห้าสิบออกได้
อืม อ๋อเออ
แต่งวดนี้มันออกมาหกแต้มมันมันมาทั้งหมด เลขกลับก็มีสองศูนย์ศูนย์สองก็มีหนึ่งสองสองหนึ่งก็มี
เออ เออ
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งก็มี
ครับ
อืม
มันมีเหมือนมันมีหาหกคู่นะ
อืม
อืม
มานี่มาเอามาร่วมกันนี่เลขหกคู่นะมาร่วมกันมัน
อืม
คือเลขหกคู่มาร่วมกันแล้วมันสิเป็นศูนย์หนึ่งสอง
เออ โอ้
อืม
ฟันธงเลยบ่พอ
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์
โอ
ล้านเปอร์เซ็นต์ปะทูครับ
้
FC ครับผม
อืม
อืม
เพราะว่า
อืม
เขามาบอกกันสั่น
เออ
อืม
เขาพาไปเบิ้งเลขออกด้วย
โอ้
เออ
มองเขาเอาหมุนออกคุณติ
เออ เขาว่านี่แหละเลขตัวนี้แหละมันสิออกงวดสิมา
โอ
คาดโทษพี่น้อง
้
เฮ้ยบอกดอกเลยเนาะ
อืม
อืม
มันสิออกสองหนึ่งสองหนึ่งบ่ออกเจะไปเบิ้งรวดเสร็จ
โอ้
เออ
อืม
เขาว่าเจะไปเบิ้งรวดสถิติมัน
เออ เออ
สี่สิบกว่าปีมันเลขไม่เคยออกสองหนึ่งบน
โอ
โอ้้
เอาจะลืมด้วยครับตัวนี้ครับพี่ครับผมอ่า
อืม
บาทเอาไม่ออกยังไงสันน่ะคันออก
ครับผม
เลขออกได้คือศูนย์หนึ่งสอง
โอ
เจ้าไปเบิ้งเนาะศูนย์หนึ่งสองมันออกจากงวด
้ อืม
อืม
ตอนนี้ไปเบิ้งพลิกตำราเก่าๆมันเบิ้งมันออกทั้งหมดศูนย์หนึ่งสอง
อืม อืม
มันออกมาแล้วสามสิบแปดงวด
ครับอืมโอ้น้ำคักเลยครับศูนย์หนึ่งสองนี่บนน้ำธรรมดาดิอ่าน้ำมาตลอดหลายงวดเลยดิ
โอ้ อ่า ก่อนที่ครับผม
อืม ครับ
เลข
สำหรับพ่อเสี่ยงครับ
ผมอ่า
นี่แหละมันสิออกวันแม่
ผม
ครับผมอ่า
แต่ยังว่ามันสิออกวันแม่
อ่า
คุณมองมันออกบางมันออกสองแปดบน
แคปหน้าจอไว้ครับพี่ครับผม
อืม
ตอน FC ท่านทุกคนพอเซียนครับ
สองแปด
FC ครับผมนะครับเนาะฟันธงไปที่ล้านเปอร์เซ็นต์ศูนย์หนึ่งสองครับ FC ครับผมอ่าโศกมันลำด้วยเป็นเศรษฐีครับผม
ผมเฮงๆปังๆครับ
ครับ